ร่างทั้งหลายเลยว่าร่างแยกสามารถ burn mana ได้ไหมเนี่ย
ใช่ มาเรากลับมาเข้าเรื่องแอล
กูโซโล่กูอยากจะลองอะไรสักหน่อยอะในของฟินเดอร์น่ะกูไปเห็นมา
ไม่เอาแบบมัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ทำไมนี่ป่าผม
ได้ ก็
อัพ E มาก่อนดีวะอัพ E อัพ Q ดีวะอัพ E อัพ Q ดีวะ บอกที เว็บนี่คือเว็บกลางปีกใช่ไหม เชียโตโคตรเท่
ไม่กูแม่งหลอนหรอกกูอยากรู้ว่าพี่โน้ต up skill อะไรกูเลยกดไปที่พี่โน้ตแต่มันไม่ขึ้นกูก็สงสัยว่าเกิดที่อะไร หลอนลูก
ด้วยคำสาปแห่งไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่า
พี่แต่ลมเข้าปอดแต่กูหายใจไม่ได้
อืม อัพ Q W E
ไม่ใช้ skill นะกูพอเข้าใจอยู่
เยดโด อาทอกเฟิร์สบลัดเจอกับวูคง
เป็นแค่ตี
ที่มันเป็นอะไรที่น่าอดสูมากเลยเว้ยโดน Phantom Assassin ปามีดทีเดียวตายอ่ะ
มีแล้วก็แตกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกิน
ก็แค่ปามีแล้ว
ไอ้รัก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  เมื่อกี้มันอะไรวะ เนี่ยไอ้เหี้ยมัน <laughs> ทำไม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้ากูไม่ผิดนะไอ้สัตว์แบบไอ้เหี้ยเลงก้ามันยังน่าโง่ๆเลยอะ
ไม่มี smite เราก็จะไม่เดินเกมก่อนเพราะกูต้องการ smite เพราะความแน่นอนในการเอามังกร เอาไว้เพื่อน
ได้หมดอะได้หมดได้หมด
เราจะเป็นคนนี้
กูจะ flash Q นะ flash Q
เออ
นี่เป็นทีโค้ด
มันแฟดปะ
แฟดได้แฟดมันแฟดมันไม่ได้เหมือนฟิตเนอร์ที่ว่ามันแพลตฟอร์มได้นะ
นึกว่ามันเอาเฮกแฟดมา
คือข้าไง
เออถามหน่อยมันใช้ม้าไปซื้อของได้ไหมในเกมเนี้ย
อะไรนะ
มันใช้ม้าส่งของได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ้ามึงคิดสภาพว่าใช้มาส่งของได้นี่คือแบบอยู่เลนยาวๆ
อืม
ไม่ไงคือดอทเขาตั้งใจให้เกมมันยาวแต่แอลเขาตั้งใจให้เกมมันสั้นๆมันจะได้จบเร็ว
เกมมันเร็ว
ๆเกมมันเร็วคือแบบการ snowball เนี่ย
เขาจะให้ทำการทรมาน คอ เย็นคอ
เพื่อไม่ให้ผู้เล่นทรมานเกินไปเลย
เย็นคอ
ฉีดก็พอฉีดก็พอ
กูไปเลนกลางเถอะ
ไม่ต้อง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 
มีวอร์ดไหมเดี๋ยว อยากรู้
ไม่ต้องไม่ต้อง
จะกลับบ้านเหรอ
ก็ดูมานาพี่ดิ
เดี๋ยวกูกลับด้วยคนกูต้องการ control ward
โอเค
เดี๋ยวไปเคลียร์ red เคลียร์ blue ด้วยนะ
อะไร
เมื่อกี้
เท่เอ๋ยเท่ลา
เมื่อกี้
ไปเว็บไปมึงกดเอาตีฟ้าป่าไปสัตว์
วอแต่รีสองห้า
ได้ข่าวว่าสเวนกดอติฟาร์มป่าได้ใช่ไหม
อย่าทำสวิงเลย
เอาเวน
กด E ก็พอแล้วสเวนใช่ไหม
แต่เอาเคมิสมันกดเอาตีฟาร์มป่ากูไม่เข้าใจ
อันนี้ไม่ไปถามหรอกแค่แค่ถามผมวิ่งไม่ต้องถามหรอก
ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะรวยเป็นเศรษฐีแนะนำให้เล่นอาเคมิสเลย
ก็เลยอาชีวิต
รวยแน่นอน
แพ้สีการที่ฟังสุดมหัศจรรย์ที่ได้เรียนต้นเกม
อ๋อพาสีสกิล E ที่ว่าน้องนาวาแนะนำไว้ตัวนั้นมา
ถ้าสีมันนี่ไงสิ่งที่เรียกว่าต้นเกมเขาไม่แค่ชิ้นเดียวแต่ไอ้แต่นี่มันมีประมาณ3-2 ชิ้นแล้ว
12 นาที12 นาทีมีเรเดียน
2 นาทีขึ้นเรเดียน
What the fuck
แต่ที่คนอื่นเขายังอยู่ของเริ่มต้นจะขึ้นเป็นรองเท้า
แม่งโคตร madness เลยนะมึงรู้เปล่า madness สัสๆเลย เออกูได้คำพูดใหม่กูแล้ว madness เลย โหดเยี่ยม
แรงนะแรงนะแรงนะ ไอ้เชี่ยเลือดมันลดเยอะกูอีก
ขอสักเพจหนึ่งก่อน แค่นั้น นี่แกพูด
Let's go
พูดไม่ต้องออกเอง พูดเดิมพูดเดิมกระจอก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 
อย่าให้มันมาตรงนี้นะไอ้สัส
กระจอก
ไอ้เหี้ยแม่งเลงก้าอารักอา
ไฟนอนแส
ไม่ให้กูตีหลังเลยวะ
ที่เด่นคอ
ทำไมมึงไม่ให้กูตีหลัง
เมื่อกี้ใครได้ว่าเลงก้าได้นะ
ไปเลยบนมาเฟิร์สเด็ดเฟิร์สเด็ด
มาเธอเลยเลย
ไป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 
นี่มาช่วยกูกลางได้
เอ้ยเนี่ยไปไหนอ๋อตีกูหรอ
แล้วมาช่วยกูกลางได้กูขอละ
กูนี่เป็นอาอยู่
แล้วมา
ไม่เอามังกรนะกูคิดว่ามันน่าจะเปิดมังกรนั้นกูก็จะ
ตุ่ม
มา เปิดเรเดียนแล้วเปิดเรเดียนเคคิกเลย
มันคนไปแบงค์หลังไม่ถามไม่แบงค์หน้าโอ้โห
นี่เออปล่อยตรงนี้ดีกว่าโอเค
กูไม่รู้
ไม่ถามเลย
รักหาย เอ้ยติ๊กผิด I have a teacher my friend
กูกำลังไป
กำลังไป
มึงอยู่ไหนเว้ย
อยากได้รักอยากได้รัก
ปล่อยมันไปเถอะไอ้เหี้ย
อ่ารักโอ้
บอกให้หนูพี่บอกให้หนู
อ้าวเหี้ยเลนก้ามาเลนก้ามา
ไม่กล้าแฟด เข้าบ้านเราไปละ
กูไม่สนเลยพวกมึงจะตายเรื่องของมึงกูจะเอาสิ่งที่เขาเรียกกันว่า ไม่หายไปไหน
ไอ้สัส
อุ้ยโทษ มาพี่มาเอาบูมมาขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้
กรรมการอะไรนี่
ตีเองได้ไหมที่เหลือ
พอแล้วก็จะเอาบน นั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา เอ๊ะ
โอเคโอเค
กูว่างงาน พี่กดมันเลยพี่ข้ามมันเลย ชัดดาว
หรือว่าเมื่อกี้กูคุ้มเลยเพราะว่ากูสิ่งที่เรียกว่า คุ้มนะแค่นี้พอ
มาไอ้สัส
ได้ดาวอีก ผมเป็นทัดดาว
จังหวะนี้ครับผมน่ารักกดลาเวสไปเป็นที่เรียบร้อย
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้ ยืมไปไม่ประโยชน์นะ
มึงระวังนะเดี๋ยวมังกี้คิงกดวูคองคอมเมนต์
มึงมาดิ
เดี๋ยวมันจะแบบอูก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 ูเกิน
โดนตบสโลนะตบสโลตบสโลตบสโล
ระวังโดนค่ายคนสังหารนะ
ใครก็สั่ง
พี่ว่าไม่มีไม่ใช่
อ่ะใครบอกว่าไม่มีวะมิ
อ่าร้องไม่มี
พ่อบอกว่าไม่ได้เล่น
โอ้ my god คลิปกูไม่มีคุณภาพเลย
แค่ไลฟ์ต้นแค่นี้ไม่ควรธรรมดา
พี่ว่าพี่ว่ามันหาที่ไฟอยู่ว่ามี ก็นุ้พี่ว่าไม่มี
กูไม่ได้ไม่มีว่าแค่ตอนนั้นมันไม่ถึงเวลาเล่นผมว่าไงว่าแค่อยากจะลองดูว่าฟิดเดิลมาทำอะไรได้ไหมแต่จะลองทฤษฎีอะไรนิดหน่อยที่คิดขึ้นมาเอง
แล้วมันได้ไหม
ไม่ได้ไม่สำเร็จ
กระจอก
รู้ว่าตอนนี้
แต่ไงกูเป็นป่ามันเล่นได้แต่ ในบนกูก็เห็นมาแล้วอีฟ้าเลย
จ้า ยำยำยำอร่อยทีเดียว
ไอ้เหี้ยมึงชอบลุมกันอะ
เป็นการพูดที่ชาลา
ไม่เจอ
อะไรวะโอ้ทำไมโอ้กดใส่ใครในโอ้ทำไมโอ้กระจอก
ไม่มีไอ้สัตว์
จบ
มันโคตรกระจอกสับเลยโอ้
ไปเอาเดทิกสโตนดีกว่า
แกก็
นี่ไงสัตว์
อยากให้มึงไปวะ
ไอ้เชี่ยครึ่งหลอดแล้วน่ะ
ไม่ได้เอสแน่เลยไม่เป็นไรกูไม่มีกุญแจเปิดกล่องแล้ว
ไม่รู้เปิดที่
ไม่รู้หมดขี้ไอ้เชี่ย
Millennium Britain Tower has under attack.
อันเดินท่าวันเนี่ยเดินท่า
ใครก็ได้มาช่วยกูหน่อย
อะไร
ไอหมีในโดต้ากับตัวเวนตัวไหนมันตัวไหนมันเถื่อได้เหี้ยวกัน
ไอ้
เรโนต้ากับสเวน
หมี
ฮะ
หมีในโดต้ากับ
ไอ้ดู
เวฟมึงโอเคกูไม่ได้ยินโดดใส่หัว
หมีในโด
ไม่ก็โดดใส่ตัวร่างปลอมมึง
มึงวางร่างปลอมไว้ตรงนั้นเหรอ
ไม่นะกูไม่ได้หวัง
เออไม่ได้วางแล้วมาโดดใส่อะไร
กีฬาคุย
In harmony.
ว่าละ อุ้ยแตกคู่
กีฬาคุย นี่นะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเคาน์เตอร์เลนก้า
แอก
แล้วใครบอกให้มึงเปิด object กันล่ะไอ้สัตว์
เอามีกูอยู่บน
แม่งอย่าเปิดใส่กูดิเฮ้ย
กูไม่ได้เป็นคนเปิดนะเวเป็นคนเปิดนะ
โอ้ยดาเมจกูไม่มีเลยสัตว์ กูคงจะตายไม่ตายแหละอะไรเหี้ย
จัดการมันครับตัวแบกหนึ่งของทีม hard carry
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้วะ
สาบาน สาบานวันนี้อยู่มีหิว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยติดของเคอร์เลอร์ฮัก
ลอยครับไอ้เหี้ยถ้าเกิดตามยังหัวขนาดนี้
กูไม่รู้จะทำไงเมื่อกี้คือแบบอยู่ให้เลนก้ามาตีอ่ะเมื่อกี้เลือดมังกรประมาณ
จะจอบจาก
2,500 เลนก้าโดดเข้ามา carry กูก็จะตายกูก็จะตายแล้วจะให้กูทำยังไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยสถานการณ์อย่างนี้พี่โน้ตจะทำพี่อะไรนะทำพี่อะไรไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยยูมิไอ้แมวเหี้ย
อ๋อรู้แล้วทำไม แล้วพี่ไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้สัตว์
But summoner has connected.
แม่ง ลุมกู
กูเกลียดอยู่กูรู้เหตุผลที่กูแบนอยู่มีทุกตาแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วอีกน่าแปลกๆเจอ
จอกตัดฮิวแม่งก็เหี้ยชิบหายเลยสัตว์ ตาย เรียบร้อยฮะ
มัน damage ที่กูทำมาไม่ทำที่อะไรไม่ได้เลยที่ยูมิกูแรงมาก
วูคองเหรอไอ้ what the fuck
หน้าฟอร์มบูของกดเอาตีได้
โอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบ
กัดแจกวีทีวินไมเคิล มันกูกำลังซื้อไปวะกูกำลังซื้อไปวะ
ไม่ว่า คนละเกมแล้วเจน
อ๋อเหรอ เนี่ยตอนนี้ป่ายพีแล้ว
โอ้ตอนนี้เฮีย top lane MVP สี่ร้อยเฮียเลย อะ
นี่โชว์แม่งหมันไส้ เอาไหว
ของ
เอาจริงๆนะพี่
อะ
ผมว่า jungle ก็ไม่ต่างอะไรกับ sup สี่เลยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหน้าที่มันก็เหมือนกันเลย ก็คือการเดินเกม
ใช่เหรอวะ ทางที่ตลอดที่กูเล่นมานี่กูว่านี่กู เดินเกมนี่เป็นเพราะทีมนะกูนี่ฟาร์มมาอย่างเดียวเลยสัส
เดินแค่
เออ
โคตรกระจอกสัตว์อะไรวะต้นเกมโหกระจอกสัตว์เลย
วิน
ไอเหี้ย skill ป่า
เอาพูดได้ดิมึงหัดดูสกอร์ตัวเองกับคนที่แบกนี่โอ้โหพูดมากว่ะโอ้โห
ถูกไปลงป่าไว้สัสเฮ้ยพี่